สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านบ่อรอนะครับวันนี้เรามาแลความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนกันที่สนามบ่อรอในวันจันทร์ที่9กันยายนนี้นะสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมมาจากที่มันวัชชนในใต้ครับพี่บ่าวชื่ออะไรอยู่น้ำตัวรู้จักที่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเบลกาลาเกตครับ
เบลกาลากีนะครับมาจากใครนะครับพี่เบล
ขายโคกับนั่นนนท์ครับ
ครับผมน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อบิ๊กเตาครับ
หรือว่านิ่งง่าบิ๊กเต๋านะครับน้องวัวอายุกี่ปีครับพี่เบล
ประมาณ8 ปีตัวนี้
8 ปีพี่พ่อถามมาว่าเป็นลูกตัวไหนครับ
ไม่ทราบเลยครับ
ไม่ทราบนะน้องเคยปังกันชนแล้วกี่ครั้งครับพี่
ครับ ชนมาสองครั้งครับ
ชนมา2 ครั้งล่าสุดชนที่ไหนมาครับ
ล่าสุดชนบอลอกับเพตังสองหัวหัวเรกาเพควนตานี่หัวซ่องกาเพบอลอ
อ๋อเป็ด คือวันนี้
ถึงกับผมซื้อไว้ตอนเพบอลอ
ครับผม
ครับ
น้องทุกกูลำนี้กินหญ้ากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
สมบูรณ์ดีครับ
คือไม่เหลืองงาไม่ไรเลยนะครับ
ไม่เหลือกได้ครับ
ถึงเหลืองงานี่พี่มีแปลงเองเจ้าหรือว่าเป็นเปลือก
มีเพลงเองกับเฉามัง
คือปนเปียนะ
ก็มังผลครับ
ครับ ครับผม
ครับ
<coughs> น้องทุกกูลำนี้มีนิสัยดนกี่ลี่ไหมครับ
ไม่กับตัวนี้หนีได้ดี
นิสัยดีจำกว้านหรือว่าคุณก้นทำไม
คุณทุกคนเลย
คุณกับก้นนะครับมันผมคือเขาได้
ข้าได้
นะครับครับเดินน้องวันกิโลได้ครับพี่เบล
เดินผมเดินวันไม่มากับวัวเดินพอแต่งใจพอรู้วัวเพไหม
โอเคครับผมก่อนจะถึงวันชนกับในสายตาพี่เบลนี่เจ้าบิ๊กเต่านี่มีความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
สมบูรณ์เต็มร้อยแล้วนะมาอยู่นี่ปีขึ้นกัน
เต็มร้อยแล้ว ครับผมพี่มั่นใจแค่ไหนครับแบบนี้
50 50กับมันลุ่นไล่ที่นะวัวเพไหมลุ่นที่เด็กกับลุ่นในทู
ดูในตัว
ลุ่นในทูเด็ดกับตุกลุ่นในนาเรากับตุกไล่ลุ่นวัวเพไหมนะต่ำใจ
น่า ครับผม
รองได้
ครับไอพี่เบลฝากถึง FC ผู้ติดตามของน้องที่ครับ
สำหรับ FC ขายโคกับนั่นนนนะครับตัวนี้น่าจะราคาลึกและเป็นรองนะครับขู่ชนหนังสือดีแต่ว่า รองซื้อไว้ซื้อค่ายได้นะครับรองไว้ซื้อค่ายได้อย่าวัดดวงดังรอยหัวเพไหมนะครับ
ครับผม ยังไงสมาชิกอย่าลืมติดตามชมตามเชียร์นิ่งงามบิ๊กเต่าได้ที่สนามโกบ้านบอลอในวันจันทร์ที่9กันยายนนี้นะครับคุณนี้ทำการชนเป็นคู่ที่4ครับปอกอลังซาดแปดผู้ปานหรือว่าส้นซ้อมนะครับเดิมพันกัน210,000
ครับ
บาทนะครับยังไงผมก็ขอให้พี่เบลแล้วก็เจ้าบิ๊กเต่านะครับเอาเบียร์เอาชัยชนะแล้วก็แจ้งเกิดวันนี้ได้นะครับขอบคุณมากเทียนะบาทขอบคุณมากครับไปครับ
ขอบคุณครับ